ก็สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้ผมจะมาตกแต่งบ้านทรงไทยที่ผมสร้างไว้นะ ก็เอาหญ้าหญ้าแล้วก็ดอกไม้ตรงกลาง หรือว่าหญ้าตรงกลางดอกไม้ข้าง เอาสีอื่นก็ได้ไม่ต้องจะเรียงกันหมดก็ได้ ถ้าใคร อย่างนี้ไปเลย หรือจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นะ หรืออย่างนี้ได้หมดเลยนะ หรือว่าอย่างนี้ เออตรงนี้ทำทำไม หน้าบ้านเราชัดๆ ก็ตรงนี้ก็จะทำ เป็นดอกไม้สีแดง ให้มันแตกต่างกันไปนะครับ ขี้ผึ้งขี้ผึ้ง นี่ นี่เลย นี่เลย โคตรไปเลย นี่ครับ เปิด อย่างนี้ ชัดชัดชัด เสร็จแล้ว ก็ใช้ เออ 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 ต่อวันได้ไหม ลองนะ โอ้โห สวยไปที ก็ไม่เอาเถาวัลย์ก็ได้ โอ้อาจจะใช้บล็อก ใบไม้ ก็ได้ แล้วเลย นี่ครับ